สวัสดีค่ะ อันยองฮาเซโย เช้านี้แม่ก็ชงกาแฟให้ลุงเหมือนเดิมทุกวัน ไม่ได้เติมน้ำตาลนะ แต่ใส่ความใส่ใจไปทุกหยดเลย ลุงเขาชอบกาแฟแบบเข้มๆ ไม่ได้พูดคำว่าขอบคุณ แต่ก็จุ๊บเบาๆทีนึง แม่ก็เข้าใจหมดแล้วค่ะ กาแฟแก้วนี้ไม่ต้องหวาน เพราะความรักของเราหวานพอแล้วจ้ะ แล้วอย่าลืมแวะมาทักทายช่องของอาจุมแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ